ก็จะพามาเที่ยวบ้านมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าหนึ่งอย่างที่อัปเดตและมีความสำคัญคือเรื่องของ Solar Cell โอ้โหค่าไฟแพงมากเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะจ๊ะมีความรู้มาฝาก สวัสดีจ้า Tara สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะพามาเที่ยวบ้าน
เย้ Wayu ตื่นยังลูก
มาดูถึงแล้ว
ตื่นแล้วนะคะก็จะพามาเที่ยวบ้านมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะจ๊ะเพราะว่าบ้านเนี่ยทำเรื่อยๆเลยมีไอ้นู่นไอ้นี่เพิ่มขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่าหนึ่งอย่างที่อัปเดตและมีความสำคัญแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยให้ได้ความรู้กันด้วยนะคะก็คือเรื่องของ Solar Cell โอ้โหค่าไฟแพงมากมีบางเดือนผู้อะขั้นต่ำมา 16,000 19,000 ตอนแพงๆซัดไป 25,000 แต่ว่าตอนนี้ติด Solar Cell เรียบร้อยแล้วผลเป็นยังไงแล้วแต่ละบ้านคุณจะติดแบบไหนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะจ๊ะมีความรู้มาฝากรวมถึงเดี๋ยวเรามาเที่ยวบ้านกันดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างรวมไปถึงบ้านหลังนี้นะผู้ชอบมากเลยกลางวันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งกลางคืนก็จะเป็นอีก feel หนึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ Tara หล่อไหม
หล่อ
ทำอะไรโชว์อะไรทำอะไรอยู่เนี่ย What are you doing?
I'm making a house. Look at the tire track.
ดูดิ
It must be excavated.
คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วตอนนี้พูดภาษาอังกฤษทั้งวันอ่ะไปดูบ้านกันจ้ะอ่ะมาละห้องฝั่งนี้นะคะเข้าบ้านมา ขวามือนะคะเป็นห้องอะไร ตรงนี้เป็นห้องรองเท้าค่ะ สวยเก็บรองเท้า คุณบอยของคุณผู้แล้วก็ของลูกแล้วก็เป็นบางทีแบบว่าถ้ามีของอะไรเงี้ยค่ะเราก็มาเก็บไว้ห้องนี้ก่อนได้เหมือนห้องเก็บของเบาๆปิดไฟก่อนมาฝั่งนี้เป็นอะไรเป็นห้องทำงานพี่บอยค่ะพี่บอยเขาก็จะใช้ออกแบบ งานของเขานี่ ใครถามพี่บอยทำอะไรนี่เซรัชเป็นชื่อแบรนด์ของเขานี่ก็เป็นเสื้อผ้า ของเขานะคะแต่ละคอลเลกชัน ชิลเหมือนกันนะเวลาทำงานเพราะว่ามองออกไปก็จะเห็น มุมพักผ่อน ก็คือจะเป็น เห็นต้นไม้เห็นนกของเขา ห้องนู้นห้องนู้นห้องนก นี่ฝากด้วยแล้วกันนะคะคอลเลคชันใหม่ๆออกก็อุดหนุนได้นะคะเซรัชค่ะ อ่ะ Tara พาไปห้องนี้หน่อยห้องนี้ห้องอะไรครับ
น้องคะ
อ่ะเดินพาไปเข้าไปไปเปิดประตูพาคุณผู้ชมเข้าไป แล้วเวลามาห้องนี้ Tara จะทำอะไรครับ
ไหว้พระ
เอาไว้พาให้ดูหน่อยครับอ่ะโอ้ต้องมีฟูกอ่ะ ขอยังไง
ขอให้ท่านลอยสุขภาพแข็งแรงรวยด้วยเก่งๆ
รวยๆเก่งๆด้วยโอ้โหน่ารักมากเลย นี่เด็กๆชอบเข้ามาเล่นห้องนี้นะเอาเบาะมาปูเล่นห้องนี้เนี่ยนะคะมองออกไปเนี่ยเราก็จะเห็นสวนได้ยินเสียงน้ำตกด้วย คุณป้าน้ำไหลวนเข้าไปในบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่หน้าบ้านจ้ะ พอจาก ในบ้านมาหลังบ้านก็จะเป็นโซนครัวไทยนะคะก็จะรกๆนิดนึงนะตรงนี้ก็จะเน้นเตรียมอาหารทำกับข้าวหนักๆเลยนะจ๊ะแล้วพอออกมาด้านหลังป้านี่ก็จะเป็นตู้เก็บของที่เราทำไว้แล้วมันก็จะเป็นจุดที่จะเดินเชื่อมไปถึง มุมสวนครัวของเรา นี่ก็จะมีพืชผักที่เราสามารถเก็บกินได้ พริกเอ่ยตะไคร้เอ่ยก็จะเป็นมุมที่ชมพู่กะว่าอีกหน่อยเด็กๆก็จะได้เป็นคนใจเย็นอารมณ์แบบว่ามาทำพืชผักสวนครัวกับคุณแม่ กินบ่อยสุดเลยกระเพรา งามเหลือเกิน ตอนนี้พอหลุดจากโซนหลังบ้านไปก็จะมาอีกฝั่งนึงค่ะ ก็จะเป็นอารมณ์ เดินนิดๆแล้วก็ทะลุไปตรงหน้าบ้าน ตรงนี้ก็เป็นมุมหน้าบ้านตอนกลางคืนที่ชมพู่ชอบเหมือนกันนะคะ เข้ามาแล้วแสงสวย มีอีกหนึ่งมุมที่นั่งเล่นกับลูกกินกาแฟอะไรเงี้ยแล้วก็ดูวิวหน้าบ้านได้เหมือนกัน โอ้ยทุกคนพาเดินเที่ยวรอบบ้านนี่ต้องบอกว่ารอบบ้านอากาศค่อนข้างร้อนมากๆเลยทีเดียวนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะสำหรับการติดตั้ง Solar Cell มากๆเลย จะได้ช่วยเราประหยัดไฟ แต่บางทีตอนแรกชมพู่ก็งงบ้านแบบไหนเหมาะการติดแบบไหนนะคะ วันนี้เลยเอาความรู้มาฝากกัน มีพี่คนนี้แนะนำได้เดี๋ยวเราไปฟังกันแล้วเดี๋ยวพาเที่ยวบ้านเดี๋ยวขึ้นไปชั้น2กันต่อจ้ะ
คนนี้แหละค่ะ นี่คือพี่ถนอมสามโทนไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ พี่ข้าวโพดครับ
พี่ข้าวโพดนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
เรารู้จักกันได้ยังไงพี่
เที่ยวกินเที่ยวแหละ
พี่ไปเที่ยวอาบอบนวดแล้วหนูทำงานอยู่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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  เราไปเที่ยวด้วยกันทั้งครอบครัวใช่
ทีนี้ก็เลยได้รู้จักกัน แล้วก็เป็นคนที่แนะนำเรื่อง
Solar Cell นะครับว่ามันสำคัญยังไงทำไมบ้านชมพู่ถึงควรจะติดมาบ่นค่าไฟแพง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 ให้ฟังทุกเดือน
แพงจริง
ก็เลยแนะนำเพราะว่าพอดีรู้จักกับคนหลายคนแล้วก็ทำงานเกี่ยวเรื่องโครงสร้างอาคาร
ถ้างั้นก่อนจะไปแนะนำเรื่อง Solar Cell ขายของบริษัทตัวเองก่อนเลยเอา
โอเคผมนะครับ จริงๆแล้วคือเป็นผู้ก่อตั้งสหกรณ์ผู้ประกอบการให้พักที่เช่าอาศัยจำกัด เรียกง่ายๆสหกรณ์อพาร์ตเมนต์ใครเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เข้ามาได้เลย
ติดต่อยังไง
โทรมาได้นะครับ 0659138783 ครับเป็นกรรมการดูแลสหกรณ์นี้อยู่เลยครับนะฮะ
มีได้ส่งบิลไปเก็บค่าโฆษณานะ เดี๋ยวส่งไปที่บ้านนะจ๊ะ
โอ้ขอบคุณมากครับไม่ต้องแพงนะ
เอาสายยาวเชียวเอาไปหาคนที่มาทำ Solar Cell ให้ชมพู่ดีกว่าเขาคือใครคะ
อาจารย์ดรสุรเชษฐ์นะครับ สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ทำอะไรอยู่ครับ
จริงๆสอนหนังสือเนาะแต่ด้วยความที่เราเป็นนักวิจัย
ค่ะ
จริงผมเองก็ได้รับรางวัลของสภาวิจัยแห่งชาติ ได้เป็นวิศวกรยอดเยี่ยมของประเทศอะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้งานวิจัยเรื่องของ Solar Cell มา
แล้ว Solar Cell มันมีกี่แบบเอาจริงๆแล้ว
จริงๆก็หลักๆก็จะมี 3 แบบนะครับ Off Grid On Grid Hybrid
บ้านของชมพู่เนี่ยเหมาะจะติดตั้งแบบไหนแล้วทำไมถึงติดรุ่นนี้ให้ชมพู่คะ
อยากจะติดให้บ้านชมพู่เนี่ยเราก็เลือกตัว Micro Inverter นะครับ คือความปลอดภัยสูง ความร้อนสะสมต่ำ
ไม่เคยมีรายงานสักครั้งที่เกิด hotspot dead cell หรือการ arc จนทำให้เกิดไฟไหม้บ้าน
ความปลอดภัยอ่ะ
จากประเภทไมโคร
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เลยต้องเป็นรุ่นนี้ไมโครเพราะว่าหน่วยอำพลหมด
ไม่ใช่
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะต่อ
อุปกรณ์โซล่าลูกอุปกรณ์โซล่า
แล้วก็การรับประกันนาน
อ๋อมีเรื่องการ
อืม
เฉพาะอินเวอร์เตอร์รับประกัน
รับประกัน
12 ปีนะ
อืม
เวลาติดเสร็จปุ๊บเนี่ยอุปกรณ์ที่น้องเอามาติดก็เป็นเบรกเกอร์
อืม
การดูดกันอะไรตามมาตรฐานการไฟฟ้าเพราะอะไรครับทุกบ้านที่ติด
ของง่ายๆอืม
เน้นนะหลายคนถามมาว่าจำเป็นต้องขออนุญาตไหมต้องขออนุญาตครับเพราะถ้าเป็น on grid เนี่ยต้องขออนุญาตเพราะเราไปเชื่อมต่อกับเขา
แล้วก่อนของก็ต้องมีวิศวกรคอยเซ็นยืนยันแบบเอาไปยื่นให้การไฟฟ้าดู
มีเชนต้องมีแบบไม่ถูกต้องถูกต้องแม้กระทั่งวันที่การไฟฟ้าจะมาตรวจบ้านพี่ชมพู่เนี่ยเราก็จะส่งวิศวกร
เข้ามาอธิบาย
เข้ามา
อ๋อโอ้ก็มีการดูแลหลังการติดด้วย
ใช่
ก็เลยเลือกตัวนี้ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูภาพก่อนดีกว่าว่าเรามีการติดตั้งเป็นยังไงแล้วก็หลังคาจะออกมาในรูปแบบไหนค่ะ แหมสวยงามเดี๋ยวบอกขั้นตอนก่อนถ้าเกิดคนจะติดเนี่ยก็คือขั้นตอนก็คือเราต้องมาดูแบบหลังคาหน้างานก่อนใช่ไหมทิศทาง
ถูกต้องครับที่บ้านคุณชมพู่ดีมากเพราะมันหันไปทางทิศใต้เป็นดีครับแล้วหลังคาก็สวย
อืม อืม คำนวณให้มันคุ้มค่าที่สุดในการติดไม่จำเป็นต้องติดเยอะเกินติดน้อยเกินไปก็ไม่ดีให้มันติดใกล้เคียงกับที่ใช้จริง
คุ้มค่า ไม่ให้ติดเยอะไม่ให้ติดเยอะ นะครับติดเยอะ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
บางทีบางบ้านเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเรามีแอร์แค่ 18,000 BTU ตัวเดียวเราก็ติดชุดเล็กๆนะครับสัก
อืม
1.8 กิโลวัตต์ก็พอละ
อืมใช่เล็กๆ
อ๋อเราไปดูหลังติดตั้งเสร็จเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูเรื่องการติดตั้งแอปกันด้วยนะคะ แล้วหลังติดตั้งเสร็จแล้วสวยงามเราพร้อมจะประหยัดไฟแล้วแต่เราจะดูยังไงอาจารย์ว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่ประหยัดยังไง
โอเคจริงๆเราจะมีแอปให้นะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแอปเป็นยังไงค่ะทุกคนเนี่ยค่ะพอหลังติดตั้ง Solar Cell เสร็จนะคะเราก็จะมีให้โหลดแอปแบบนี้หน้าตาแบบนี้ไว้ในโทรศัพท์มือถือแล้วก็กดเข้าไป นี่เราก็จะเห็นเลย อันนี้ไม่ยุ่งยากนะเพราะว่าเวลามาติดตั้งก็จะมีคนอธิบายให้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเราจะมีวิศวกรมาอธิบายให้นะครับ
อ๋อเราก็จะเห็นอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ดูยังไงอาจารย์
อันนี้ที่บ้านคุณชมพู่เนาะอันนี้ที่บ้านตอนนี้ใช้ไฟอยู่ 10.21 กิโลวัตต์นะครับแต่โซล่าตัวนี้ฟ้ามืดแล้วนะครับสลัวสลัวนะครับก็มีเมฆนะครับก็
อืม
2.96 กิโลวัตต์เพราะฉะนั้นก็จะเหลือที่ต้องดึงไฟจากการไฟฟ้ามา
ค่ะ
7.25 กิโลวัตต์นี่คือมันประหยัดตรงนี้
แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนแดดแรงๆนะทุกคนก็จะเหลือๆอย่างก่อนนั้นเนี่ยบ้านชมพู่ก็คือจะไม่ค่อยได้ใช้การไฟฟ้าตอนกลางวันเลยก็จะใช้ของ
โอ้เปรี้ยงๆเลยนะครับ 8-9 กิโลวัตต์เหลือๆเลยครับ ใช่ครับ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 
Solar Cell อย่างเดียว
ใช่ครับอ่ะเรามาดูนะครับนี่เรามาดูเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็จะพบว่าบ้านคุณชมพู่เนี่ยนะครับแทบจะไม่ได้ใช้ไฟเลยนะครับจากการไฟฟ้าเห็นไหมครับตั้งแต่แดดขึ้นมาเห็นไหมครับนะเพราะว่าอะไรครับตอนนี้มันย้อนออกเนี่ยคุณชมพู่ต้องไปรอนะเดี๋ยวเราทำเรื่องขออนุญาตขายไฟให้นะ
นะจ๊ะ ค่ะ เราขายไฟได้ด้วยขายคืนได้ด้วยนี่
ตรงนี้ได้เงินหน่วยละ 2.2 บาทนะครับแล้วไมโครอินเวอร์เตอร์มันดูเป็นลายแผงได้นะครับเราก็จะเห็นเป็นลายแผงตามรูปนะครับแผงก็จะเป็นตามรูปที่เราติดตั้งเลย
เนี่ยเช็คได้อย่างนี้เลยนะ
เช็คได้อย่างนี้เลย
โอเค
นะครับก็โดยทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับแต่เวลาวิศวกรเขาจะมาอธิบายละเอียดเลยตอนใช้งานครับ
ง่ายมาก โอเค
เอาล่ะพาเที่ยวด้านล่างครบแล้วนะจ๊ะก็จะได้เห็นบรรยากาศนะกลางวันกลางคืนเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะจ๊ะว่าข้างบน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมปาวายุพาคุณผู้ชมขึ้นไปด้านบนหน่อยไปนำไปเลยลูก เราขึ้นมาเราก็จะทักน้องหมาตลอดฮัลโหล ฝ้าบ้านดีๆ ขึ้นมาก็จะเป็นมีโซนที่ออกไป outdoor ได้นะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้ ห้อง Tara กับวายุชอบขึ้นมาเราก็จะได้ดู ด้านล่างบ้านได้ด้วย จะเห็นทั่วๆเลย แล้วก็ตู้นี้ตู้ของคุณบอยเขา ยังเหลืออะไรให้สะสมอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ พวก โมเดลวันพีซทั้งหลายแหละ ขยับเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น มุมนั่งเล่น วันไหนแบบว่ามีบอลมีอะไรแล้วแบบคุณบอยเขาอยาก ใช้เวลาตรงนี้ก่อนเข้าห้องนอน ก็จะเป็นมุมแบบดูบอลเล่นกงเล่นเกมได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนอน ห้องเรา นี่ก็จะมีเคาน์เตอร์เล็กๆ เอาไว้เตรียมของล้างขวดนมให้ลูกนึ่งขวดนม ฝั่งนี้ก็จะเมื่อก่อนหน้านี้จะเป็นห้องนก แต่ว่าย้ายลงไปข้างล่างแล้วก็จะกลายเป็นมุมที่เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยชมพู่จะเอาไว้ ไลฟ์สด ตรงทะลุไปฝั่งนู้นก็คือห้องของเล่นลูกค่ะ รกแน่ๆ ว้าย เด็กเล่นไว้ จริงกำลังทำต้นไม้ด้านนอกอยู่เพิ่มเติม ก็จะออกไปกินข้าวนอกระเบียงกันได้ด้วยตอนเย็นๆนี่ก็เหมือนเราไปเที่ยวอ่ะ เราซื้อมาติดไว้เป็นความทรงจำนี่ห้องนอนเราจ้าเข้ามาแล้วแล้วนี่ก็เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนของ เป็นห้องแต่งตัว งานพวกนี้ไว้ก็จะเป็น ห้องน้ำช่วงนี้ก็จะเป็นของเล่นกับของเล่นลูกเพราะส่วนใหญ่อ่างเนี่ยผู้จะไม่ค่อยได้ใช้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นลูก ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำแยกโซนกันนะคะ อัปเดตให้ฟังนะหลังติด Solar Cell ไปนะคะ ค่าไฟบ้านผู้ลดลงจริงๆนะ ที่ peak ไป 25,000นะ มันลงมาแบบ 19,000 17,000 16,000 เดือนล่าสุดนี่เหลือประมาณ 14,000 ต้องบอกว่าลดไปเยอะมากๆเลย ใครที่มีปัญหาเรื่องค่าไฟแพงอยู่นะคะ แนะนำให้ติดเถอะค่ะ แล้วก็ติดที่เหมาะกับบ้านตัวเอง ในคลิปนี้ชมพู่แนะนำไว้แล้ว เอาบริษัทนี้ก็ได้ชมพู่ว่าดูแลดีแล้วก็ของเขาดีด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้นะคะ คลิปหน้าจะพาไปดูอะไรต้องติดตามอีกทีนะ และอย่าลืมนะ Solar Cell ที่แนะนำใน EP นี้นะ ดีมาก ติดเถอะมันลดค่าไฟจริงๆ